สวัสดีครับผม เก้าหมื่น สก.สุไหงยิมครับ
ครับวันนี้ก็สบายๆเลย
ครับ
วันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่นะ
58
ครับผมเป็นไงเมื่อกี้ชั่งครั้งแรก
ก็ผ่านครับ
ครับน้ำหนักนี้เราคุมมากี่โลนะ
ประมาณ3 โลครับ
ครับเราซ้อมอยู่ที่ไหน
ค่ายสก.สุไหงยิมครับ
ครูบาบุญซ้อมมีใครอยู่บ้าง
ก็มียอดขุนทัพเผด็จศึกแล้วก็น้องๆที่ค่าย
เก็บตัวมากี่วันรวมๆแล้ว
ก็2 อาทิตย์ครับ
ครับผมล่าสุดชกไว้ที่ไหน
ชกที่ ลุมพินีครับ
เป็นไงวันนั้น
ชนะครับ
กี่ยก
5 ยก
5 ยกเจอกับใคร
น้องบีครับ
น้องบีอ๋อน้องบีบีบอยบ็อกซิ่งไง
ใช่ครับ
แล้ว5 ยก ล่าสุดชกกี่ยก3 ยก
ก็5 ยกครับเป็นเพราะว่าคู่เอกมันต่อย5
เอาลุมพินี
ยก
อ๋อก็เลย5 ยกเลย
ใช่
ชกตอนเช้าใช่ไหมเอ้ยต
ตอนมืดครับ
อนมืดนี่แหละ
ใช่
แล้ววันนี้ต้องเจอพรุ่งนี้เจอใครครับ
เจอกับฝรั่งครับหมวดใช่
ฝรั่ง เคยเจอเขาไหม
ไม่เคย
แน่นอนไม่เคยเจอ
ใช่
เจอมวยฝรั่งเดินบู๊แบบนี้วางเกมวางแผนไงดีดูทรงละ
ก็ฝีมือครับแรกก็ฝีมือครับ
ครับ
ใช่ เดี๋ยวปลายๆเรามาดูกันอีกที
เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุ22ครับ
ครับคนจังหวัด
นครปฐมครับ
ครับไปปล่อยกิโลแล้ว
70 71
ครับพื้นเพเราเป็นมวย
ฝีมือครับ
ขาซ้ายหรือขวาครับ
ขวาครับ
สูง100
180
เราชกมวยรวมๆประมาณ
ก็เกือบ100ครับ
ครับฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อย
ก็ฝากพี่น้องชาวแฟนมวยและชาวนครปฐมนะพรุ่งนี้เต็มที่แน่นอนครับ
ครับขอบคุณครับ